สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการตระเวนโรงพักนะครับพบกันทุกวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับรายการตระเวนโรงพักสัปดาห์นี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซึ่งพวกเขาก็ยังคงปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดมีการล่อซื้อยาเสพติดจากกลุ่มวัยรุ่นในจังหวัดสระแก้วนะครับได้ผู้ต้องหาพร้อมของกลางจำนวน สี่พัน เม็ดซึ่งผู้ต้องหานั้นก็รับสารภาพว่านำยาเสพติดมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับซึ่งเป็นเครือข่ายของเจ๊พาไปติดตามปฏิบัติการนี้พร้อมๆกันครับตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดจังหวัดฉะเชิงเทราวางแผนเข้าจับกุมผู้ต้องหาที่ให้สายลับล่อซื้อยาเสพติดจากจังหวัดสระแก้วมาส่งยังอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา
แต่รถตู้ที่มาจากอรัญเนี่ยจอดตรงไหน
อันนี้มันมันมาไงแต่ผมเอาไปรับที่ไอเกมให้ไปรับไปส่งมันเฉยๆแต่ไม่รู้ว่าลงรถตรงไหน
ตรงไหนเองไปรับมันตรงไหน
รับตรงหน้าวัดแสลงครับ
หน้าวัดแมลง ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้มันชี้ เองเองอยู่กับทีมที่ชี้จุดไอชี้ตัวเป้านะ
จำได้ได้นะหัวหัวผมสั้นๆ
เออ อืม
ไม่สูง
วันนี้มันจะมาถึงประมาณเก้าโมง กูอยากรู้ว่ามันมาลงรถตรงไหน
เมื่อทำการวางแผนเข้าจับกุมตัวเป้าหมายเสร็จสิ้นตำรวจพร้อมชุดปฏิบัติการได้ออกค้นหาตามที่สายลับแจ้งทันที
บริเวณหน้าโลตัสบริเวณหน้าโลตัสขยับไปอยู่ในซองใกล้ใกล้ทางออกก่อนขยับไปอยู่ในซองใกล้ทางออก คันแรก ทีมของบาบูสามบาบูสามมีหน้าที่ในการไอดีชี้ให้ชัดชี้ให้ชัด อย่าระบบแปด ชุดเอาตัวชุดเอาตัวจอดในตำแหน่งที่สามารถ
ตำรวจค้นหาผู้ต้องสงสัยตามที่สายลับแจ้งอยู่ภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งสักพักหนึ่งยังไม่พบผู้ต้องสงสัยที่จะนำยาเสพติดมาส่งให้ครับ
ศูนย์สามลองดูที่ที่สะพายกระเป๋าใส่เสื้อสีน้ำเงินเดินเข้าไป
ตำรวจยังคงค้นหาอย่างต่อเนื่องนะครับตามที่สายลับแจ้งแต่ก็ยังไม่พบ
เราเลี้ยวขวาเราเลี้ยวขวาให้ดีให้ได้ แจ้งว่าอยู่บริเวณโลตัสอยู่บริเวณโลตัส บาบูสามตำรวจรูปพันตัว เป้าตัวเป้า ของสูง
เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้เวลาค้นหาอยู่นานนะครับกระทั่งสายลับติดต่อเข้ามาว่าผู้ที่นำยาเสพติดมาส่งมอบให้นั้นนัดส่งภายในวัดบ้านแร้งอำเภอพนมสารคามเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำทีมงานออกไปยังที่หมายทันที
ศูนย์สาม cover บาบูศูนย์ห้าทำหน้าที่ ระวังป้องกันอย่างเข้มแข็ง ด้านนอกวัดด้านนอกวัดเห็น
ระหว่างที่ชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดเดินทางออกไปยังวัดเป้าหมายสายลับได้โทรศัพท์มาแจ้งว่าผู้ที่จะนำยาเสพติดมาส่งให้นั้นถึงยังบริเวณวัดบ้านแร้งแล้ว
ถึงวัดบ้านแรงแล้วนะถึงวัดบ้านแรงแล้ว ไอดีซ้ำนะแล้วยืนยันชุดแค่สิบพอ
ขณะที่วิทยุสื่อสารได้แจ้งรูปพรรณของผู้ที่นำยาเสพติดมาส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงแสดงตัวเข้าจับกุมทันที หลังจากการจับกุมแล้วตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถไปยังเซฟเฮาส์แห่งหนึ่งเพื่อสอบสวนขยายผลซึ่งจากการตรวจค้นเบื้องต้นพบยาเสพติดตามที่สายลับล่อซื้อสองมัดจำนวน สี่พัน เม็ด ขณะที่ผู้ต้องหาเองยอมรับสารภาพนะครับว่านำยาบ้ามาจากเพื่อนชื่อยาวนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน
สองพันเมตรครับไอ้สี่พันเมตร
สี่พันเมตรสองมัดถูกไหม
ครับผม
เองรับยามาจากใคร
ทำมาจากคนชื่อยาวครับ
ชื่อยาว
ครับผม
ยาวนี่คนที่ไหน
คนที่บ้านครับ
นั่นแหละคนที่ประเทศไหนจังหวัดไหนล่ะ
จังหวัดสระแก้วครับ
คนสระแก้ว
อำเภอตาพระยาครับ
อ่า รับยาจากยาว
ครับผม
มาสี่สี่พันเมตรเมื่อไหร่
ครับผม เมื่อวานตอนเย็นครับ
ตอนตอนเย็น แล้วยาวเนี่ย มันรับยามาจากใคร
ทำมาจากเจพาครับ
เองรู้ได้ไง
ก็ผมเพิ่งคนถามครับ
เองถามจากใคร
ถามพี่ถามพี่ยาวนะครับ
ยาวยาวบอกไปเอามาจากเจพาเจพาในคนที่ไหน
ครับผม คนในเขมรครับ
คนเขมร ไล่ของที่รับมาสองมัดเนี่ยเองได้ค่าจ้างได้ค่าตอบแทนยังไง
ก็มาละห้าพันครับ
มัดละห้าพันเท่ากับสองมัดได้หมื่นหนึ่ง
ผม
ตัวเนี้ยไอ้ยาวเนี่ยที่ว่าเนี่ย บ้านมันกับบ้านเองอ่ะเป็นคนจังหวัดไหน
สระแก้วครับ
สระแก้วอำเภออะไร
ตาพระยาครับ
ตาพระยาแล้วยาวจะอำเภออะไร
อำเภอตาพระยาครับ
ฮะ
ตาพระยา
ตาพระยาเหมือนกันใช่ไหม
ครับผม
บ้านเองกับบ้านไอ้ยาวอยู่ไกลกันไหม
ไกลประมาณเกือบ เกือบกิโลหนึ่งครับ
เกือบกิโลไหมนะ ไอ้ยาวเป็นคนรับยามาจากคนชื่อเจพา
ครับผม
อืม แล้วมาเก็บไว้ที่บ้านมัน
ครับผม
แล้วเวลาเองไปรับยาเนี่ยใครเป็นคนโทรหาหาเองไปรับของ
เจพาครับ
เจพา
ผม
เร่งโทรหายาว
ครับผมแต่ไม่ได้โทรครับแกบอกว่าให้ไปเอาของคนชื่อยาวเลยครับ
ไปเอาที่ยาวได้เลย
ครับ
หลังจากที่ผู้ต้องหาคือนายบุญชัยยอมรับสารภาพแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการขยายผลจับกุมไปยังบ้านของผู้ต้องหาภายในตำบลทับเสด็จอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วทันที และทันทีที่ถึงบ้านผู้ต้องหาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำกำลังพร้อมนายบุญชัยผู้ต้องหาเข้าค้นอย่างบ้านพักทันที แต่ขณะที่เข้าค้นผู้ต้องหาส่วนหนึ่งไหวตัววิ่งหลบหนีตำรวจจึงออกวิ่งไล่ติดตาม ปฏิบัติการขยายผลตรวจค้นในครั้งนี้ตำรวจได้ผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีกสองคนพร้อมของกลางยาบ้าและอุปกรณ์การเสพอีกจำนวนหนึ่งเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวส่งดำเนินคดี ปัญหายาเสพติดถือว่าเป็นปัญหาระดับชาติที่ทุกคนต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา
พูดถึงปกติปกติเรื่องยาเสพติดเป็นนโยบายแห่งชาติที่ที่ตรแล้วก็รัฐบาลเขารณรงค์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นท้องที่ไหนมีปัญหาเรื่องยาเสพติดก็ก็สามารถแจ้งตำรวจท้องที่หรือถ้าเกิดว่ารู้จัก อย่างอย่างอย่างชุดปราบปรามยาเสพติดจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยเป็นชุดที่พวกเราก็ทำงานกันโดยเต็มที่โดยนโยบายของท่านผู้การและรองผู้การที่ มีหน้าที่ควบคุมดูแลเรื่องนี้นะครับเพราะ ในเขตฉะเชิงเทราก็ถ้าเกิดใครมีความคุ้นเคยกับตำรวจท้องที่ไหนหรือในทั่วประเทศนะฮะท้องที่ไหนรู้จักคุ้นเคยกับใครก็สามารถแจ้งได้โดยตรงเพราะว่าเป็นเรื่อง ทุกคนต้องเป็นหูเป็นตาช่วยเหลือกันนะครับครับ
และนั่นก็คือปฏิบัติการของตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้ยาเสพติดนั้นแพร่ระบาดนั่นก็คือทุกคนในสังคมจะต้องช่วยกันสอดส่องดูแลเพื่อไม่ให้บุตรหลานและคนที่ท่านรักนั้นพัวพันกับยาเสพติดครับช่วงนี้พักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาตระเวนโรงพักกันต่อครับ